ใช่ไหมฮะอะไรกันนะ
ไปศูนย์
ต้องแบบต้องกอดคอกันแล้วก็แบบเอาเอาหัวมาชนกันแล้วแบบอะไรนะ
เอ
ไม่ครับก่อนพอไม่ได้พี่
อ ไม่ไม่ครับผมแคสนะครับ
เดี๋ยวเข้ามาใหม่ก็ได้เออไปศูนย์ศูนย์เลยมาฮะรอดูได้ไปศูนย์ศูนย์เลย ได้ตอน
อันนี้เสียงเสียง เสียงดังพอไหม
พอค่ะ
ดังพอไหม อ่าโอเค
เพราะไอ้เป็นทองอยู่ที่ตัวเรา
บนรถเสียง รถเสียงไม้ธนวัฒน์เลย
นิวโอนเราเลือดน้อยกว่านิวคุงเรากินเลยแล้วกัน
ผมผมว่าคลิปที่ผมถ่ายไว้มันคงจะไม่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 
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็
ครับ
เอาแอปเปิลทองไป
ไม่เขาชอบผมว่าพุ่งแล้วเสียใจ
เดี๋ยวไปดู
เดี๋ยวมันจะไป
นุ้ย
มันจะไปจะเอ๋กับนิวคุงไง
นุ้ย นุ้ยนายบอกให้เพื่อนเพื่อนนายเรียกเราคุณใช่ไหม
ขาดอีกเวลนึงอ่ะ
อ่าอะไรนะ
ขาดอีกเวลนึง <laughs> ทำเป็นชาร์จ
นายบอกให้ เพื่อน
อ่าแล้วเดี๋ยวนะ ไอ้ เลขท้ายไปไหนหมดนะ
ไม่ทราบ
นี่นี่นี่ นี่นี่ในกล่องกล่อง
ในกล่อง แล้ว
เดี๋ยว
ขอ ขอ
อาหารอาหารเอาเลย
อยู่ในกล่องก็มีค่ะอาหารหมูใส่
อะไรคือการอะไรคือการที่เรากดแท็บแล้วดูของแต่แล้วมันเหลือครึ่งแต่เอาจริงเหลือสอง
ไม่ไงพี่ไอเลือดเลือดสีทองอ่ะ
ดวงเอ๊ะ อ๋อนับด้วยสีทองด้วยเหรอ
ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันอาจจะนับด้วย
เอ้ยแต่แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องสีทองมันก็เป็นหัวใจสีทองอยู่ด้านข้างเลยนะเพราะเมื่อกี้เห็นอยู่เห็น
ใช่แต่ว่า
อ๋อ
เห็นอยู่
แต่ว่าผมจะนับด้วยไง ปุ๊บ border border พี่ border มาแล้ว border มาแล้ว
อ่าเดี๋ยวหนีแล้วกัน
โอ้ไกลมาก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 
คุณคุณหนีเลย
ย้าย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 
เดี๋ยว
ย้ายเหรอ
ผมขอได้ทัน
แต่
หินไม่ต้องขุดปล่อยมันไว้เป็นซาก
ย้าย
ถ้าคราวนี้ต้องน่าจะต้องไปศูนย์ศูนย์แล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
หืม
ฮัลโหลฮัลโหล
โอ้
โอ้ ผมหลุด
โอ้นุ้ยไปศูนย์ศูนย์
อ่ะ ไปไปไปนึง
ศูนย์ศูนย์นี่เจอคนสูงแน่นอนนี่ที่แน่ใจไหม
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครล็อกอู้
ใครร้อง
อัน
เหลือ
มา
ขาด ขาดไอ้ใยแมงมุมอีกอันนึงทำธนูได้อ่ะ
โอ้พี่เนยชันเตอร์
ใครเอาอาหารเพิ่มไหมใครเอาอาหารเพิ่มไหม
ใครเอาไหมมีไก่อยู่
อ๋อฮะ
ไม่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 
สาม
แต่ตอนนี้ย้ายของของย้ายไป
ทำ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 
ไปศูนย์ป่ะ อ่ะ
เนี่ยนี่ไป
เอ๊ะต้องกลายเป็นเนี่ยพิโก้แล้วล่ะ ไปศูนย์เลยป่ะ
นะครับเลยครับผม follow me
โอ๊ย border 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 มันดี
บอร์เดิม คนนี้ครับ follow มาครับ
มันมัน มัน
ไปศูนย์ศูนย์เลยนะครับ
นะ ครับนะเดี๋ยวก่อน
อะไร
คลิปตัด ทำไมมันตัดเอง
แต่ไม่แน่ใจครับ
โอเคกลับมาละ
ตัดเอง
คลิปตัดเองนะฮะ
เหมือนกัน <laughs> เป็นเหมือนกัน
ไม่เข้าใจกันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมรู้สึกหงุดหงิดจังเกิดใน Discord แล้วไปกระตุกวะเนี่ย
นุ้ยนุ้ยเองมีนั่นมามีฟินนะขอฟินอันหนึ่งดิ
ฟินเหรอฟิน
เออ
ไม่มีอ่ะไม่ไม่ได้เจอคาเวลเลย
หนูมีฟิตอยู่ค่ะฟินอยู่หนึ่งอันนึง
เออเดี๋ยวมัน
มีอันนึง
อ่า ครับมี
ใครจะเอา
ผมเลยครับยาทองเอ่อตามครับเที่ยง
ไหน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 คุณคุณทาม
เที่ยงขอ
นี่ผมอยู่ลบสามร้อยสามร้อยแล้ว
โอ้เราตามไม่ทัน
เดินตรงมาเรื่อยๆนะ
อยู่หลังกรค่ะ อยู่หลังกร
อยู่
เดี๋ยว
เกาะก็
ท้ายสุดเลยอ่ะ
ทำทำ
ง่าย
นายนายนายบิมยาสปีดปะเนี่ยโอ้โหโคตรไวอุ้ยโดนไปครึ่งหัวใจ
ๆลงช้า
ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้นุ้ยหลังหลัง
ๆอุ้ยลองลองซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้นุ้ยนุ้ยนุ้ย
กว่ากว่า การนะครับ
โอเคเรียบร้อย
มันเดินทิ้งระเบิดไว้
นี่ก็ไม่
โอ๊ยรอด้วยหลงทางแล้วอ๋อเจอก่อนแล้ว
เปียวทางนี้เปียว
ทำ
แปด
ไหนทำทำ
อันนี้มานี่มานี่
ตอนนี้อยู่ตรง
ทำอยู่ไหนอยู่ ไหนทำ
ศูนย์ศูนย์แล้วอ่ะอีกร้อยร้อยก็ศูนย์ศูนย์แล้ว
สูงมาไวๆใช่
ไปไปไปสู่ๆไป
ไม่ฝนมันตกนานจังเลย
ไปสู่เลย
ค่ะมีแอปเปิลทองไหม
ฝนตกนานไปแล้วบางที
ใส่จบจบยูซีภาคนี้เราคงต้องมีเคลียร์กันทำนายเอาส
ฮะ
ไป
ปีดมาไหมเนี่ย
ไม่ได้เอามา เนี่ยศูนย์มันเป็นความแรงใช่ไหม
ใจเย็นนะ
ดูสิ
กำลังวิ่งไป
โอ้ย
ใครก็ได้เดี๋ยวลืมปิดไฟเป็นสีแดง
เสียงแรงมาก
เสียงอะไรอ่ะเสียงโอ๊ย
คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเน็ต ต้องฆ่าแม่นไปเนี่ยทำ
ใครเอาฟิน
ใช่
อะไรวะอะไรปะอะไร อ๋อไปนรกกันหรือยัง
เรายังเรายังไม่มั่นใจ
ไม่ไม่ไม่หมายถึงบอบลาได
นรก เกิดไปนรกก็แค่เวลไม่ต้องมีหาเดี๋ยวหรอก
อันตรายอันตราย
โอกาสตายแข็งอ่ะติดไฟด้วย
มันปิดไปแล้วมันแก้ไม่ได้
ดูเฮีย เพราะในในนรกก็ไม่มีน้ำแล้วมีแต่ลาวาถ้าเกิดอยากดับลาวาก็เอ้ยดับดับไฟก็ลงลาวาติดตายเลย
มันล้าง ไม่ได้
ทางน้ำไม่ได้แต่ มาได้แต่แค่น้ำแข็งแต่แค่ว่าน้ำแข็งกว่าจะละลายแม่ง
ใน ทามทามอยู่ไหนทามทามอยู่ไหน
โอ้
เนี่ย
ย
ตอนนี้อยู่สูงสุดแล้ว
ฝนไม่หยุดตกเลยแฮะ
เราเจอความที่หนาวกันเลย
ไม่จะตกกันแล้วเนี่ย
เอาความคิดมาทำ ครับเนี่ย
ทำกินเรามีอยู่นะ
เราท
ผมไม่เอาก็ได้
เอออยู่ไหนกันนะ
เดินเดินตรงมาเรื่อยครับเดินตรงมาเรื่อยเลย
ด้านซ้ายมีเดิน
โอเคค่ะเจอแล้ว
ตอนนี้อยู่พิกัดลบหนึ่งหนึ่งเก้าแล้วก็ x ลบหนึ่งเก้า z สองสี่สี่แล้วก็เดินตรงมาเรื่อยเลยครับ
ไกลมากค่ะ
ตรง นี้หมดแล้ว
ำสุดแล้ว
คือพยายาม
เออเห็นแล้วเห็นเห็นเลยละ
เราว่าเราไม่ไปกันที่ไม่ไม่ไปกันพร้อมๆกันไม่ดีกว่าเลยตอนนี้เราหลงจากเพื่อนหลงจากทีมแล้วเนี่ย
อย่าไกลใกล้มากอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวเจอโดนแก๊งอ่ะ
ครับ
โดนแก๊ง
แกง
แก๊งแบง
ก็
อ่า
มันเนี่ยบางที
มืดมากเลยอ่ะ
แม่หนูขอโทษ
ผม
แม่หนูขอโทษ
แต่ละแก๊งก็ พี พี เป็นทุกคนเลย ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอผมขออยู่ที่สูงดีกว่า
เรามองไม่ค่อยเห็นอ่ะ
เพราะว่ามันมืดแล้ว
เฮ้ย skeleton skeleton
ที่สูงนี่อันตรายกว่า
ตรงไหน
เดี๋ยวระวัง
โอ้โห
หนีหนี
เดี๋ยวผมต้องการแถวสูงสุดแล้วกัน
นิวคงระวัง
อยู่สูงๆเราไว้
เฮ้ยมันเล็ง
มัน
อุ้ย
พูดโดนไปแค่ครึ่งหัวใจ
ใครอ่ะ
ดรอปมีดรอป
ดีดีดี
เต็มเต็มหัวเลยโดนครึ่งหัวใจ
ธนูไหม ไหวไหม
ไกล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 
ศูนย์ ศูนย์ อะไร ตอนนี้ตอนนี้เดินเดินทางดีเหรอ
แถวสูง
ดูดูสภาพไม่น่าจะดีนะก็
โอ้ my goodness
มันตกไม่ยอมหยุดเลยอ่ะ
อ่า
เราเราลงหลุมเราลงหลุมไหม
ลงหลุมดีกว่านะ
เฮ้ย อยู่ตรงนั้นใช่ไหม
เฮ้ยลงข้างล่างมี creeper
เดี๋ยวข้ามเดี๋ยวผมข้ามแม่น้ำมาก่อนครับข้ามแม่น้ำมาก่อน
ข้าง
ข้างล่าง
ข้างล่างมี creeper
ล่างมีอะไร
มีอะไรคะ
ลงนะ
ข้างล่าง
ข้ามข้ามแม่น้ำข้ามแม่น้ำมาก่อนนะ
ข้างล่างมีอะไรอ่ะ
ข้ามแม่น้ำ creeper ไง
ไหนอ่ะ
นั่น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 เห็นตีมันเนี่ยแล้วนั่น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 สองตัวเลยนะนั่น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 
สองตัวเลยเหรอ
เออ
ต่อสะพานไปไหม
นั่นก็ลงทุนไป
ลงอีกด้านหนึ่งเหรอ
เอ่อ
เอางั้นลงเลยไหม
ก่อนไปก่อนไปก่อนต้องใช้คำนี้
ฮะ
run run for your life
อะไร That's for your life
ไปเลย
run for your
ไอ้สาวไอ้สองวิ่ง
guy เอาละเปียว
อุ้ยหัวใจรถ skeleton skeleton
เฮ้ย skeleton เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ เรียบร้อย skeleton ตายแล้ว
หัวใจลดไปหลอดหนึ่ง
ลงไปหาทองแถวสูงๆให้ก็ได้
โอ้แม่เจ้า ขอโทษค่ะ
ถ้า ถ้าแม่น้ำนั่นเปล่านะเห็นท็อตอยู่ตรงนั้นอะ
เอา ไป แต่ขาลงนี่ยังไงอ๋อมี
เออเออ
มีนี่อยู่
เราเราจะเราว่าเราเลื่อนเราจะลดหรือเปล่าโอเคตะกี้
ตกใจ รถสิ ถ้า
แม่ง
ถ้าเกิดไม่แตะถาวรก็รถอะ
เลื่อนลดแบบโง่ๆเลยตะกี้
ไปละ
ลดไปหลอดหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวตุ้น
เอา
ก็
ระวังข้างหน้าอี
อ่ะ โอ้โห
เออ
แต่กระเทียมเรือ
ข้างหน้าเพียบเลย
เดี๋ยว
ทิ้งที่
ตอนนี้อยู่ที่
ตบตบแมงมุมเลย
เออ เออหนึ่งหนึ่งเก้าสามกับสองเจ็ด เออมันจะมีหินอยู่บนบนหัวเหมือนเหมือนมันแหลกมากเลย
ฝนมันตกอ่ะ
คือเกมไม่แหลกเลยแต่แต่แต่เสียงที่จอดอะแหลกมาก
ข้างหน้ามีแมงมุมอยู่พี่ตอนพี่ก่อน ข้างหน้า
ไปไหนกันแล้วอ่ะอ๋อ
ต้องไงต่อไปไงพี่มันไม่ทางมันดู
เฮ้ยเนี่ยมีมีหินวางตรงนี้นี่
กำลังด้านขวา ขวา
creeper สองตัว
แมงมุมด้านขวา
ระวังระวังทางนู้นอ่ะ
มันคนลงก็
แมงมุม
หมูฝูงหมู
คนลงมา
ยัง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 
อุ้ยสูงที่หาย
ระวังระวัง
ถ้าคุณเนี่ยถ้าคุณนี้ต้องนะ
เอาน้ำลงไปเลยเทน้ำลงไป
ดูดูท้ายหน่อยดูท้ายหน่อย
อะไรอ่ะ ลงไปไหน
ลง ลงเลย
แล้วเราจะหายใจออกกันเหรอ
แต่
หายใจด้านข้างไงเดี๋ยว
เนี่ยพี่ มันมันมันมีข้างอยู่ ดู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 ปิดรูข้างบนยังเนี่ยลงมาเนี่ย
โหลงมากันยังไง
เฮ้ย
แล้วเราจะขึ้นกันยังไง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปิดรู เดี๋ยวเดี๋ยวปิดรูข้างบนแต่ปิดด้วยขนแกะ
ลืมปิด ลืมปิดรูห้อง
ปิดแล้วนี่ปิดด้วยขนแกะ
ขึ้นไปเองแล้วกัน
ไม่คือคือไม่ต้องปิดก็ได้ครับเพราะว่าด้านบนน่ะมันจะเป็นเห็นเห็นหลุมน้ำนะครับมันจะเป็นอะไรแล้วใครพาคนแก่
แล้ว คุณไทม์ล่ะ คุณไทม์ไปไหน
ขึ้นไป
ทามทามทามไปอยู่จุดศูนย์ เขาขุดแร่รอเราก็รอช้า
อ๋อ โอ้แม่จ้ามันหยุดไปเองแล้วนะคะตะกี้ขออภัยด้วย
เขียนคอร์ด Discord แรงในช่วง
Discord มันเป็นโปรแกรมที่น่าใช้นะแต่ลึกเยอะไปหน่อย
ไปอยู่ที่สิงคโปร์โอ้
หาเซิร์ฟเวอร์ไทยมาเปิดดิใครก็ได้เป็นหุ้นส่วนไปซื้อดิ
ใครจะเปิดให้เราพี่
ก่อนระวังด้วยมีไฟหน่อยก็ดี
นั่นดิ
อยากจะถามว่า
บริษัทใหญ่ที่
ไมไมโครซอฟท์สปอนเซอร์จริงไหมเนี่ยทำไมเซิร์ฟแหลกจังเลย
<laughs>
เกิดจริงว่าของเก๊ไหมนะ
<laughs>
ที่ขาว
ให้ผม
พี่แดง
นี้แล้ว ดูเสร็จแล้ว เปลี่ยน
เฮ้ย
เปลี่ยนแล้ว
ด้านข้างมีเสียงน้ำ
เปลี่ยนผมเนี่ย
อุ๊ยลาวา
อ๋อ เฮ้ยจะลาวา
ขุดรอบๆไหมเผื่อเจอเพชร
เกือบแล้ว รอบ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 มีลาวา อ่านี่ไงน้ำแต
มีน้ำด้วยอ่ะก่อน ก่อนเจอ
ก
redstone
นี่ไงน้ำแตก
อะ
ฮะ
อืม
เราไม่มีที่ขุดเหล็ก
พี่ก่อน
เฮ้ย เจอ dungeon ค่ะ dungeon ค่ะ
อุ้ย
dungeon dungeon ค่ะ
สอง ไปกับพี่รันกัน
เจอ dungeon
เสียงอะไร
เสียงแบบกำลังโต้น้ำอยู่ โต้คลื่นโต้คลื่นเฮ้ยนักไล่มนต์เดี๋ยวอาชีพอะไรอ่ะ
แอช enchanted
เป็นชาร์เตอร์ ตอบถามตอนนั้น
อ๋อไม่ชาร์จเหรอ โอเคโอเคใช้หมดเลย ไม่ไม่เคยใช้ภาษาไทยไงนี่ใช้ภาษาไทยครั้งแรก ตรงนี้มีแต่ถ่านถ่านถ่านซึ่งกูเป็นคนไม่เอาถ่านกูไม่ขุดด้วยเฮ้ยมีเด็กเนี่ยมีเด็กเจอเด็กแล้ว
มีเหล็กค่ะมีเหล็ก เหล็กเหล็กค่ะ
เด็กครับ
ใครขุดอยู่ใกล้ๆเรา
นี่ไงผมเองผมเอง
ใครอ่ะ โอ้ตกใจหมดเลยนิวนิวคุณ เราเรียกว่าใครใครแม่งแบบตาเอ๋
เอ๋ ว่าตอนนี้ก็มีนะ
แบบ
pickaxe แหก
ตอนนี้ ตอนนี้มีโอ้โหตอนใหญ่เลย ใหญ่มาก
เฮ้ยฝั่งนี้
พี่รันเปรี้ยวเอ้ย
ฝั่งนี้มี ฝั่งนี้มีเหล็กแต่ pickaxe หินแหก
ฮะ
เดี๋ยวเอา พี่พี่รันเดี๋ยวมาทางนี้หน่อยตรงนี้เยอะเลย
ได้ได้ได้ มันเกิดอะไรขึ้น
อุ้ยเสียง Discord
โอ้ นั่นมันทองหรือเปล่าเหล็กนี่ว่ะ
ใครสุด
ปิดลาปิดลาลี่
ไม่พอ
ไปเราลุยกันดีกว่า
เฮ้ยทอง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 
แล้วไม่มีที่ขุดเหล็กอ่ะ ครับตรงนี้เลยแล้วกัน
เฮ้ยเสียงด้านด้านขวาอย่าเพิ่งไป ฮัลโหล
ซ้ายมองซ้ายขวามองบน
ว่าไง
ซ้ายมันไม่มีอะไรใช่ไหมอย่าโผล่มานะสาธุ อย่า มันไม่เลย
อ้าวครับกล่องครับแล้วก็ไม่บอกกล่าว
โอ้มืดมาก
เฮ้ยกระดูกกระดูกกระดูก เก็บไม่ได้ ทิ้งแม่งเลย อ้าวแรกเซิร์ฟแรกไม่
ๆตอนเราต้องเปิดอันตีของพี่วิสตอมเมเกอร์ ว้า
ตอนนี้คือมาโจกับเอเดอร์ตายไปแล้วเนาะ
วมาแล้ว
เทสมาเล่ไปแล้วนะฮะ เฮ้ยลงทางเฮลซิก
มันหามันหาที่ว่าตายเพราะแมน
What the hell เอนเดอร์คุงตายเพราะเอนเดอร์แมน
เดอร์คุงตายเพราะเอนเดอร์แมน
เนื้อมืดแฮะ อยู่ไหนกันแล้วอะ
ครับ
อยู่นั่นแหละ
มองนะ
อ่าอยู่ไหนไหมครับ
ขอบใจ
เอาวนมาทางเดิม แฮ่
ตกใจมากเลยก่อน ว้ายคิดปะ
อุ้ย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  อย่าไปซ่ากับมันหนีหนี
เสียงอะไร
ก่อนรอมัน
อู้ โหทำไมมันต้อง มันผ่านมาทางนี้เดี๋ยว
ตบตบตบมันมันเล็งใครตบ
อะไรคิดเออไม่เอา
เฮ้ย
ว้ายกาก
มันเล็งผมเลยนะพี่
ลงไปเลย
กากขึ้นไม่ได้
กากไปก่อนก่อนไปที่อื่น
กากกากกาก ไอจิมขึ้นมา
ไปทางนั้น อู้หู อู้หู
อุ้ย skeleton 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 ช่วยด้วย
ไปเลย
ฮะฮะฮะ
skeleton ช่วยด้วย skeleton ช่วยด้วยไอ้ยิง
ก่อน ก่อน
ฮะ
อยู่ไหน
อยู่นี่
อ๋อนึกว่าก่อนตาย
skeleton จริงๆยังไม่ตายหรอก
ขึ้นใจไหมว่าพี่กรณ์มา
หายไป
อ้าว
แต่
เออ
creeper
Enderman
หายไปครึ่งหัวใจ
หายไปไหนแล้วอ่ะ
จะมา
creeper โดนฆ่าไปแล้วเมื่อกี้ได้ชีฮีโร่ในมาได
ตรง
ฮีโร่ได้ไม่ได้ ฮีโร่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวไปเผาทองก่อนนะจะได้ทำแอปเปิลทองให้กินไง ใช้กี่อันน่ะ
เราจัดไปสิพี่ พี่ของไอ้เนี่ยพี่โซนเราจัดไปสิ
ใช้กี่อันนะจ๊ะ เรากี่ร้อยเดี๋ยว
นี่คน เสียใจ ในตรงไหนพี่
เฮ้ยเสียงซอมบี้อ่ะ
รู้สึก pickaxe จะไร้ประโยชน์ละทิ้ง
ตอนไอ้เฟอร์นันด์อยู่ตรงไหนพี่
ทำไมมันอยู่ใกล้จังเลยเสียงซอมบี้
ฮะเปียวอยู่ไหนอะ
อยู่อยู่ตรงที่เราทำ mark มีของไว้อะ เผาของกันอยู่อะ
เออเอาเวได้ ฮีโร่เอฟเอาเวได้
ฮัลโหลได้ยินไหมได้ยินไหม
เฮ้ยซอยพี่
นี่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 เดินมา
นี่นี่นี่ทองใครใครทำแอปเปิลทองเป็นเอาไปเลย
ทำเป็นทำเป็นทำเป็นเลยเอามามามา
หัวหัวข้างบนหัว
อยู่อยู่ อันนี้ก่อนเอาแอปเปิลไป ก่อนก่อนก่อน
อยู่บนหัวนั่นเลย
จ๋าตะ
ก่อน
ฮะ
เอาชุดเหล็กไป
ที่อยู่ข้างบนหัวฮะเห็นแล้วเขียวเลย
โอ้ชุดเด็ก
อุ้ยอุ้ยเราปลาเหล็กออกไป
ได้ชุดเด็ก
เหล็กเหล็กเหล็กไหนคะบนหัวเกิดอะไรขึ้น
แล้ว ซอมบี้อยู่ กลางมัน
เดี๋ยว
ไม่นะไม่นะ
ต้อง จำไม่ผิด
ยอมใจ
วิธีคราฟอย่างนี้เปล่าวะ
ยอมใจเลย
อ้าว
คนนิ้วนิ้ว
มันเปลี่ยนใหม่แล้วเหรอ
นิ้วคุงไม่มีก่อเลยอ่ะ นิ้วคุงมา
เฮ้ยเสียง
อุ้ยอุ้ยนั่นไง นิ้วคุงเขาตีอยู่นิ้วคุงหลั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 งเอาหมวกไปค่ะอุ้ย
แม่ง ไอเจอ เออ
อุ้ยไม่ได้เขาเรียก
นิ้วคุงคะ
อุ้ย
ซอมบี้เลย
ออกเลย
นิ้วคุง
จำสแกร์
ไหวไหม เอาเอาหมวกไปค่ะนิ้วคุง นี่หมวกเหล็ก
ต้องมีทอง
ทองอีกเหรอ
เอ่อระเปียวทองไม่พอทองไม่พอ
มันมันวิ่ง
นั้นไปหาทองกันต่อไหม
วิ่ง มันวิ่งกระโดดไปเลย
เช้าหรือยังเราว่าตั้งแต่เช้าแล้วนะ นุ้ย
ก็ดีนะ
คุณนุ้ยคุณ
กระตุกไอ้ชิบหาย
คุณนุ้ยอยู่ไหนคะ
เออตรงข้ามกับที่เราขุดมาฮะแล้วเออมีใครสังเกต border นะว่ามันถึงไหนแล้ว
เอ้ยยังไม่ได้ดูเลย
ขอรี
border อยู่ตรงไหนแล้ว
ขอรีช็อตแป๊บนึงนะฝากไอ้นี่ละป้องกันตัวละครด้วย
เดี๋ยวเราเดินกลับไปดูนะ
เดี๋ยวขึ้นบ้านนิ้วกุ้งให้
ต้องขึ้นขึ้นไปข้างบนสินะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว่าแต่ทางขึ้นอยู่ไหนโอ้ ฮัลโหล
ทางขึ้นเหรอ จะไม่รู้เหมือนกัน
เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเรากลับมาแล้วเราต้องขึ้นไปข้างบนใหม่เนาะ เอ่อข้างบนเช้าแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูให้ค่ะ
อืมอืม เช้าแล้วถ้าเช้าแล้วก็ไปต้อง
บอร์เดอร์บอร์เดอร์บอร์เดอร์
ก็
หนูหนูขึ้นไปอยู่หนูขึ้นไปอยู่หนูกำลังคลานขึ้นไปอยู่แป๊บนึง
ไม่ border จะมาแล้วเหรอ
หนูไม่รู้หนูต้องขึ้นไปดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนิ้วกุ้งยังไม่มาเลย
คือทำในในอาจจะบอกรายละเอียดมาได้เป็นยังไงบ้างโหเงียบอย่างนี้มันใจคอไม่ดีนะ
ทางของคุณทามเป็นไงบ้างคะ
อ่าก็จะไปเถอะครับ
อืมเขาหวังของใหญ่เลย
ไม่เจอ ไม่เจอใครใช่ไหม
นิ้วกุ้ง
ยังไม่เจอใครส่วนตอนนี้อยู่ใต้ดินสุด
โอเค ลำโพงไม่ติดเมื่อกี้
ข้างเอออะไรนะ แล้วเปียกข้างบนบอร์ดได้เป็นไงบ้าง
ยังยังเราติดหินอยู่ <laughs> ติดดินดิ
ตอนนี้เอ้ยตอนนี้เห็นบอกเขาบอกเช้าแล้วขึ้นไปขึ้นไปหาตามไทม์ดีดีกว่าไหม
เช้าค่ะเช้าอ่า border เดี๋ยวนะเราไม่เห็นเลยค่ะตรงนี้ไม่เห็นเลย
โอ้ข้างหน้า ก่อน ก็เห็นผมพี่ตรงนั้น
ลืมไปลืมไปครับ
ขึ้นมาดีกว่านะคะ เก็บทองเก็บอะไรมาด้วยก่อน
จำทาจำทางได้ไหมจำไม่ได้
เอ้าสองคนนี้แม่งจำไม่ได้เหรอ
โอเคนะก็ขอจบเพียงแค่นี้นะเจอกันต่อภาคหน้านะฮะผมจะปี
next เจอกัน part หน้านะคะ